ท่านผู้ชมฮะมีข่าวต่างประเทศนะครับเอ่อมีเหตุการณ์ก็ภัยธรรมชาติเรื่องของแผ่นดินไหวตอนนี้ไปเกิดขึ้นที่อัฟกานิสถานนะครับความคืบหน้าหลังจากที่เกิดเหตุแผ่นดินไหวรุนแรงขนาด หกจุดห้า นะครับทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของอัฟกานิสถานแล้วก็แรงสั่นสะเทือนเขย่าไปไกลถึงภาคตะวันตกเฉียงเหนือของปากีสถานนี่ท่านผู้ชมฮะ เมื่อวันเมื่อวานนี้นะฮะเมื่อวานนี้วันอังคาร ก็เป็นเหตุให้อาคารบ้านเรือนพังเสียหายหลายหลังแล้วก็มีคนเสียชีวิตตอนนี้ก็สิบสามศพอย่างน้อยนะฮะบาดเจ็บหลายร้อยครับบาดเจ็บหลายร้อยนะครับนี่ อัฟกานิสถานนะครับ ก็ ศูนย์กลางแผ่นดินไหวอยู่ห่างจากเมืองนะครับเมืองเมืองเจิมนะฮะไปทางตะวันออกเฉียงใต้ประมาณสี่สิบกิโลเมตรนะครับ ด้านโลกออนไลน์นะครับเขาได้แชร์คลิปวิดีโอนาทีที่เกิดแผ่นดินไหวที่นั่น มีผู้ประกาศข่าวของช่องนะฮะ
لا کې ټاپ ورکولو اعلان کړی.
ช่อง ทีวีช่องหนึ่งท่านผู้ชมดูนะฮะ
په یو راجوړه شوې غونډه کې وزیراعظم شهباز شریف ویلي چې نن تعلیم لپاره یو ډېر اهم ورځ ده. او دا وخت تاسو لا یو مهم خبر درکوو چې د پېښور او خواشه علاقو کې دا وخت د زلزلې سختې جټکې محسوسېږي. تاسو دا وخت په خپل سکرین په شیشه باندې کتی شئ چې د پېښور او خواشه علاقو کې د زلزلې سخت جټکې محسوسېږي. تاسو دا وخت کتی شئ چې د پېښور او خواشه علاقو کې د زلزلې سختې جټکې روانې دي. دا وخت د پېښور او خواشه علاقو کې د خیبر پښتونخوا په مختلفو سیمو کې د زلزلې سختې جټکې روانې دي.
นี่ ท่านผู้ชมฮะเห็นไหมฮะ
لا کې ټاپ ورکولو اعلان کړی.
ตอนแรกเขาก็รายงานข่าวไปนะฮะ
په یو راجوړه شوې غونډه کې وزیراعظم شهباز شریف ویلي چې نن تعلیم لپاره یو ډېر اهم ورځ ده.
แล้ว พอพอ เริ่มสั่นไหว กล้อง เริ่มสั่นไหวมี กองบก
او دا وخت تاسو لا یو مهم خبر درکوو چې د پېښور او خواشه
เนี่ยเดินตัดหลังหนีไปเลยนะ ฮะ และผมเข้าใจว่า
ไป
علاقو کې
ช่าง ภาพเนี่ย
دا وخت د زلزلې
ครับ
ช่างภาพก็ คงจะไปด้วย
سختې جټکې محسوسېږي.
อืม
หรือว่าช่างภาพอาจจะไม่มีสมาธิ
تاسو دا وخت په خپل سکرین په شیشه باندې کتی شئ
อยู่กับเห็นไหม
چې د پېښور او خواشه علاقو کې د زلزلې سخت
เดี๋ยวท่านผู้ชมดูภาพเขานะ ฮะ
ไปแล้วหนึ่งนะครับ
جټکې محسوسېږي.
เอ อแล้วดูภาพเขานะฮะ
تاسو دا وخت کتی شئ
เริ่มไม่เห็นหน้าแล้ว
د پېښور او خواشه علاقو کې
ฮะกล้องมันตกลง
د زلزلې سختې جټکې روانې دي.
แต่เขายัง ยังเล่าข่าวอยู่ นะฮะเขายังเล่า
دا وخت د پېښور او خواشه علاقو کې د خیبر پښتونخوا په مختلفو سیمو کې د زلزلې سختې جټکې
ข่าวไปเรื่อยๆ เห็นไหมฮะ ตอนนี้กล้องไป ครึ่งหน้าแล้วฮะ กล้องไปครึ่งหน้าแล้ว
روانې دي. لا کې ټاپ ورکولو اعلان کړی.
โอ้โห สุดยอดนะ
په یو راجوړه شوې غونډه کې وزیراعظم شهباز شریف ویلي
ดูทีวีข้างหลังนี่ สั่นโยกเลยนะครับ
เออ
چې نن تعلیم لپاره یو ډېر اهم ورځ ده.
เขามีเขามีสมาธิ เขาแบบโอ้
او دا وخت تاسو لا یو مهم خبر درکوو چې د پېښور او خواشه علاقو کې دا وخت د زلزلې سختې جټکې محسوسېږي.
โหแบบสมกับเป็นผู้ประกาศข่าว มืออาชีพจริงๆฮะ อ่านข่าวอยู่แม้ จะเกิดอะไรขึ้นก็ตามแต่ก็ยัง รายงาน ข่าวไปตามหน้าที่
تاسو دا وخت په خپل سکرین په شیشه باندې کتی شئ
ห้องสตูดิโอเนี่ย
چې د پېښور او خواشه علاقو کې د زلزلې سخت
สั่นโยกเลยนะ ฮะ พนักงานบางคนก็รีบออกจากห้องสตูดิโอไปแต่เขายังทำหน้าที่อยู่ฮะ
جټکې محسوسېږي. پېښور او خواشه علاقو کې
แม่แบบนี้มันน่าจะเรียกมาทำงานที่ TOP NEWS นะ
د زلزلې سختې جټکې روانې دي.
สุดยอด จริงๆเลย
دا وخت د پېښور او خواشه علاقو کې د خیبر
โอ้โห
ครับ
پښتونخوا په مختلفو سیمو د زلزلې سختې دښتې
ก็ก่อนจะปิดเบรกเนี่ยนะครับผมมีข่าวข่าวหนึ่งเนี่ยนะครับ
ครับ
อันนี้อาจจะไม่สู้ดีนะกับประเทศไทย เพราะว่ามีอินฟลูเอนเซอร์ชาวจีนนะครับเขาทำคลิปซึ่งหลายคนดูแล้วบอกว่ามันเป็นคลิปที่เป็น fake news
อ๋อไม่จริง
แล้วก็สร้างความคือไปกุข่าวกุเรื่องทำให้ประเทศไทยเสียหายนะครับโซเชียลมีเดียจีนทุกแพลตฟอร์มตอนนี้รวมทั้ง เวยปอ
小六带全体成员空降，
เวยปอนะครับแล้วก็ TikTok ได้มีการเผยแพร่คลิปวิดีโอความยาวประมาณ
知名大 V 揭露真相，网友吓出一身冷汗。
สามสิบนาที
作为旅游业最发达的东南亚国家，泰国近期突然凭借男模餐厅席卷互联网，
ในช่วงไม่ไม่กี่วันที่ผ่านมานี้นะครับ ก็เป็นคลิปเกี่ยวกับการท่องเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวรวมทั้งผับบาร์
许多知名女网红一边沉迷在猛男们的环抱中，一边对着镜头将泰国
สถานบันเทิงยามค่ำคืนนะครับ
อืม
มีการจ้างพนักงานหนุ่มไทยแดนเซอร์ไทยหน้าตาดีมาคอยต้อนรับนัก
吹捧成女人的天堂。纸醉金迷的场面和看似低廉的物价，
ท่องเที่ยวสาวจีน
令无数粉丝在看完宣传片后都心驰向往，
และก็คำบรรยายก็ประกอบไปเนี่ยนะฮะบอกว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้มันคือหลุมพรางของแก๊ง
恨不得当场辞职飞去泰国体验一把当富婆的快乐。然而，就当众人还沉浸在幻象中
ลักลอบขายอวัยวะชาวกัมพูชา
时，
ที่ย้ายมาปฏิบัติการในประเทศไทยและก็มีการวางแผนล่อลวงนักท่องเที่ยวชาวจีนเป้าหมายหลักก็คือสาวจีน
知名嘎腰子网红柬埔寨小六却突然来了一波空降，在消失两个月后，主页 I P M 顺利到了泰国。联想到小六身后庞大的灰色产业链，
ที่มาท่องเที่ยวเพียงลำพัง เมื่อนักท่องเที่ยว
许多网友
อืม
มาถึงก็จะถูกประกบล่อลวงเอาเงินไปจนหมด
瞬间被惊喜一身鸡皮疙瘩。人们都怀疑现在国人对金三角指疑心太重，
จากนั้นจะถูกลักพาตัวไปตัดขายอวัยวะส่งขายนะฮะ
所以这群人干脆釜底抽薪，直接
โอ้โห
เป็นเรื่องเป็นราวเลยนะฮะ
转为新政。但也有网友觉得泰国旅游业太发达，
พอไปลงในรายละเอียดพบว่าเป็นอินฟลูเอนเซอร์คนดังของจีนเนี่ยนะฮะชื่อ
许多百万网红去了之后都在宣传物美价廉，国人总不可能坑害国人。
ซินอี้หลิงหลินนะฮะ
泰国副总理甚至还亲自迎接中国游客，只要是有张的游客就
ซึ่งทำทำส่วนนี้ขึ้นมาและก็มีการอ้างถึงแก๊งคนร้ายชื่อคอมโบเดียเสี่ยวหลิว
出事。然而，就当评论区为此事争吵不休时，
นะครับเป็นแก๊งที่ทำมาหากินอยู่แถวแถวสามเหลี่ยมทองคำก่อนจะย้ายมาปักหลักที่ไทย
知名大V 新玲玲却突然出面发布了一则长达三十分钟的科普视频，看得无数网友瞬间撕掉去泰国的机票，惊喜一身鸡皮疙瘩。
แล้วก็ทำตอนนี้เมืองไทยก็เลยกลายเป็นประเทศอันตรายสำหรับนักท่องเที่ยวชาวจีนโอ้โหถ้าท่านผู้ชมจำได้ก่อนหน้านี้ทางทีมโฆษกของรัฐบาลไทยก็ได้มีการออกมาพูดถึงข่าว
อืม
fake news นี้ไปแล้ว
อืมอืม
ไม่เป็นความจริงนะฮะ
柬埔寨小六做梦也没有想到，自己刚带着嘎腰子小分队转移到泰国重操旧业，
ไม่มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นจริงเป็นเพียงแค่เอาข่าวทั้ง เครือข่ายทุนจีนสีเทาทั้งเครือข่ายของ
就惨遭知名大 V 玲玲无情揭穿。他先是极力呼吁国内女性千万不要单独去东南
น้องที่ไปเที่ยวผับท็อปวันที่เสีย
อืม
亚旅游，
ชีวิตแล้วมา
随后又揭露
อ๋อ
ผูกโยง
了男模
เออ
กัน
餐厅下隐藏的巨大灰色产业链，
แล้วก็กับกรณี สาวปริญญาโทนะนัก
原本活跃在缅北
เออ
ท่องเที่ยวที่ถูกอุ้มไปรีดเงินนั่นก็พวกคุณ
的幕后操纵者，如今已经大
เออ
กันเองที่ทำ
泰国。
เออ
他们先是通过互联网疯狂营销，
กันเอง ที่กำลังจะหนีกลับไป
再用去一趟男模餐厅就是独立女性为噱头，把中国女性诱骗过去拆零件。
หนีไปประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยนะฮะ แล้วก็มาผูกโยงแล้วก็มารวมกับเคสล่าสุดเนี่ย ทำเป็นเรื่องเป็นตุเป็นตะขึ้นมา
而泰国虽然是东南亚旅游胜地，但却被世界评为
แล้วก็ fake news เลย
ฉายภาพซะน่ากลัวเลย
最不安全的国家之一。
เออเรา
每年光
ทำให้นัก
ก็เสีย
是吸毒
ท่องเที่ยวคือ
หายนะฮะ
十多万骚扰几十万
เขาพูดแบบเนี้ยแล้วเขาเป็นอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยยังไงก็ต้องมีคนฟังเขา
网红们也同样等待深夜征服泰国，
ครับ
ใช่ไหม
目标过于
ใช่
ยังไงก็ต้องมีคนเชื่อเขา
高度但如果普通女性真的被洗脑单独去泰国，
นี่แล้วเอาไปภาพม็อบเนี่ยไปเกี่ยวเมื่อกี้ไม่ไม่เกี่ยวอะไรเลยไปผูกโยงกันหมด
青年快风积蓄重存游客西北。
ผสมปนเปตัดต่อกันเนี่ยคนนี้แหละฮะ
该视频一经流出，迅速
นี่ฮะ
คนนี้แหละฮะ
评论区也分成两队大打口水仗。有网友深觉细思极恐，直接把东南亚辣妹坑明白，直言泰国男模业也真发达，
ไม่รู้อันไหนเป็นหนังเป็นภาพยนตร์เป็นไหนคลิปอะไรเอาไปทำจน คนบางทีไม่ได้ไม่ได้ไปไตร่ตรองทุกคลิปก็เห็นปุ๊บเอ้ยก็เชื่อเพราะพูดภาษาเดียวกัน
今年才爆火，一定是背后有黑手刻意操纵。去年也确实有许多
ไม่มาแล้ว
ไม่มาแล้วเราก็เสียหาย
女性游客莫名失踪，但也有网友觉得这完全就是概率问题，自己去过泰国根本就没那么夸张。
เออ อันนี้เราจะรับมือเราจะแก้ไขยังไง
玲玲的说法
เออ
ทางการไทยต้องเนาะต้อง
实在是有些牵强，对此
ต้องติดต่อไปที่นายคนนี้แหละ
ผลิตคลิปชี้แจง
留言讨论：泰国男
อืม
ติดต่อไปที่นายคนนี้แหละว่าทำแบบนี้ไม่ดีไม่น่ารักนะ
模餐厅成灰色产业链，柬埔寨小六带全体成员空降，
เออคุณจะขายคอนเทนต์แล้วคุณแบบโอ้โห
知名大V 揭露真相，网友吓出一身冷汗。
สร้าง story ขึ้นมาแบบผิด
作为旅游业最发达的东南亚国家，泰国近期突然凭借男模餐厅席卷互联网，许多知名女网红一边沉迷在美男们的怀抱，
ๆโอ้โหด้วยฮะ ไทยกัวเลย เอาละเราพักกันครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมา
一边。